เก๊
อะไรนี่คือเล็บสีเล็บแม่ไหนของหนูแม่ขอดูของหนูหน่อย
ก่อน
ของหนูอ่ะไหนดูสิ โอ้โห
ยัง
อืมยังไม่ได้ทาเหรอคะโอเค
ใช่ ทาก่อนนะ เปิดก่อน
ทำไมมันเลอะอย่างนั้นอ่ะลูก
ไม่รู้
ไม่รู้ อ่ะเต็มที่อ่ะทาอ่าอ่ะทีนี้อันนี้อันนี้
ว้า ว ว้าว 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 ว้าวว้าว คิดได้
อืมของแม่
โอเค ตึบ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 ว้าวมือช่วยด้วยเนี่ย
เหมือนผู้หญิงเลย
นี่ค่ะ แม่ไอเอ็มไหมคะ นี่ฉันเรียกด้วย
เอาสีชมพูค่ะ
อันนี้ขีดพู อันนี้ เอ้ย เอ้ย